ทุกคนครับได้อะไรกันบ้างนะครับอาจารย์ชัชอาจารย์เข้เองนะครับไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องถามว่าได้อะไรบ้างนะครับแฟนเพจทุกคนครับยินดีกับทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมี ความสุขนะครับจากการได้โชคได้ลาภนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้โชคได้ลาภนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมีงวดต่อไปในการมอบให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งอาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะครับได้จุดธูปก่อนหน้านี้และได้ส่งไปให้แฟนเพจนะครับทาง กล่องสินค้านะครับตามกติกาเงื่อนไขของเราปกติเลยนะครับนะเราก็ได้มอบให้แฟนเพจไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชัชอาจารย์เข้ทำอยู่เป็นประจำคือการเป็นผู้ให้นะครับการเป็นผู้ให้คือเราให้ นะครับให้ก่อนตลอดนะครับให้แฟนเพจก่อนเลยนะครับให้ไปก่อนตลอด และที่สำคัญการทำบุญที่สม่ำเสมอนะครับการทำความดีการทำบุญสม่ำเสมอ เร็วๆนี้อย่างที่แฟนเพจทราบกันนะครับเราจะไปคำชะโนดนะครับเราจะไปคำชะโนดในช่วง ใกล้ๆปลายปลายเดือนนี้นะครับใกล้ๆปลายเดือนประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เราจะไปคำชะโนดเฮงปังรับนะครับ พิธีอันเป็นมงคลเลยนะครับนะอ่ะทุกคนใครได้ขอแสดงความยินดีด้วยหนึ่งหนึ่งหกนะครับสามตัวตรงเลยนะครับอ่ะพูดได้ไหมเอ่ยขออภัยพูดได้ไหมเอ่ย หนึ่งหนึ่งหกนะครับนะได้สามได้สามเลยนะครับหนึ่งหนึ่งหกเลยส่วนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับนะใครแฟนเพจนะครับเห็นกันอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว อยากให้ดูจังเลยนะครับแต่ดูไม่ได้ นะครับอยากให้ดูจังเลยแต่ดูไม่ได้ ตื่นเต้นมากครับวันนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆเลย ทุกคนเป็นไงตื่นเต้นไหมเอ่ยวันนี้ หนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด เป็นไงครับ จะลองงวดหน้าค่ะครับผมงวดหน้าเขาปังเหมือนเดิมครับเราปังกันทุกงวดนะแฟนเพจเนาะเราปังกันทุกงวดนะครับเราทุกคนเนี่ยอยู่ในเพจอาจารย์ชาติเจนเคเนี่ยนะครับนอกจากการให้ของ แจกแล้วนะครับงบเมื่อคืนแจกพระไปเนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนแจกพระไปนะครับปังมากๆแจกพระปุ๊บนะครับสามตัวแตกเลยนะครับเดี๋ยว ได้กับอาจารย์ทุกงวดเลยค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ได้ทั้งสามตัวสองตัวจะได้เหนือได้ใต้ได้หมดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวอาจารย์ชัดพาไปห้องพระนะครับเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะพาไปห้องพระโอ้โห แฟนเพจทุกคน เมื่อคืนนี้นะครับอาจารย์เช่เขา แจกไว้นะครับก็ถือว่าเป็น นะครับ โอ้ ตื่นเต้นมากครับวันนี้ ตื่นเต้นมาก อันนี้คือส่วนห้องพระอาจารย์ชัดนะครับที่ ได้ นะครับเช่าบูชาพระมาทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับอาจจะดูไลฟ์สดดูไลฟ์สดไม่ทันอ่ะดูไลฟ์สดไม่ทันเราจะมีของเราจะมีส่งไปให้ที่บ้านอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่นะครับติดตามอาจารย์ชาติจันเข้นะครับสำหรับคนที่ติดตามอาจารย์ชาติจันเข้อยู่แล้วเนี่ยเราจะมีส่งเลขไปให้อยู่แล้วก็ดีใจด้วยนะครับเชื่อว่าทุกคนน่ะได้กันเกือบหมดเลย เชื่อว่าได้กันเกือบทุกคนน่ะนะครับนะ ถึงแม้ไม่ได้สั่งของก็ต้องได้หน้าเพจแน่นอนนะครับนะ ตื่นเต้นดีใจนะครับตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยนะครับนะอ่ะตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยเอาไปไหนซะแล้ว นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน เดี๋ยวอาจารย์ชัด รู้สึกว่า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลืมไมค์ไว้ตรงนี้ครับ <laughs> ลืมไมค์ไว้ลืมไมค์ไว้ ตื่นเต้นตื่นเต้นจนลืมทุกอย่าง ได้นะได้นะได้ได้อยู่นะโอเคทุกคนได้กันอยู่นะ ได้ไหมเอ่ย ได้นะครับยินดียินดียินดีนะครับอ้าว และทุกคน ใครยังไม่ได้จองชุดพิธีนะเดี๋ยวรอจองชุดพิธีไปคำชะโนดกันอาจารย์ชาติจันเชษจะไปคำชะโนดนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ซึ่งพิธีเนี้ยเป็นพิธีทั้งหมดสามวันติดเลยนะครับนะสามวันติดเลย ไม่มีกลุ่มครับไม่มีกลุ่มไม่เข้าครับ ได้นะโอเคโหตื่นเต้นทุกคนครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นจริงๆนะครับ เอ่อ ประวัติประวัติศาสตร์จากการที่เราทำสามตัวนะครับจากการที่เราจุดธูปเราก็ได้กันมาตลอดเนาะเราได้มาตลอดไม่ว่าจะสองตัวสามตัวนะครับแต่ครั้งนี้มันเป็นนิมิตหมายนะครับที่อาจารย์ชัดเองก็มีความสุขมากๆที่อย่างน้อยการเริ่มต้นที่เรากำลังจะเดินทางไปคำชะโนดที่ไปทำงานเอาไปทำพิธีนะครับในรอบของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนี้ แล้วก็จะไปร่วมงานถวายบายศรีที่คำชะโนดในวันที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็เป็นพิธีโต๊ะพิธีใหญ่นะครับให้น้องมะปรางได้รำนะครับบวงสรวงในวันที่ยี่สิบสามซึ่งเราทำทั้งหมดสามวันเลยนะครับก็ถือว่าการตั้งใจทำในสิ่งนี้มันส่งผลในวันนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับนะแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้สัมผัสไปด้วยกันว่า อาจารย์ชาติจันเข้เนี่ยนะครับนอกจากมีศรัทธาแล้วนะครับการทำบุญเนี่ย เราทำด้วยใจจริงๆนะครับบุญส่งผลให้มีโชคมีลาภเนี่ยทุกคนมันมันมันไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับการที่คนคนหนึ่งที่จะถูกนะครับรางวัลหรือว่าจะมีเลขในการถูกรางวัลเนี่ยมันต้อง บวกกับหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งดวงต้องเฮงด้วยนะครับบุญต้องได้บุญบารมีต้องถึงด้วย นะครับแล้วก็อานิสงส์ผลบุญมันต้องส่งไปด้วยกันนะครับ ยังตื่นเต้นนะครับทุกคนยังตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ สามตัวสองตัวนี่คือมันเป็นความสุขที่ที่ได้แล้วเนาะมันเป็นความสุขที่ได้แล้วก็ เวลาเราให้แฟนเพจอ่ะมันเป็น มันเป็นความหวังนะครับการที่เราให้แฟนเพจมันเป็นความหวังการที่เราให้ทุกคนอาจารย์ชาติอาจารย์เข้ให้เลขแนวทางไปเนี่ยมันเป็นความหวังของทุกๆคนและเมื่อความหวังทุกๆคนเนี่ย สำเร็จนะครับมันก็เป็นความสุขที่ได้รับเหมือนกันนะครับนะยินดีมากๆสามได้สามตรงบนล่างเลยนะครับได้ค่าขนมด้วยขอบคุณครับ นะซึ่งงวดนี้ก็เป็นความโชคดีอีกนะครับเป็นความโชคดีอีกที่ บนอ่ะหนึ่งหนึ่งหกอ่ะมันมันก็ได้หนึ่งหกอีกใช่ไหมหนึ่งหนึ่งหกมันก็ได้หนึ่งหกอีกใช่ไหมครับ ก็ นะครับ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือมันตื่นเต้น ขอถึงสิ้นปีเลยนะคะอาจารย์สามตัวสองตัวแบบนี้นะครับ สาธุนะครับอาจารย์เทศอาจารย์เทเองก็อย่างที่บอกว่าความตั้งใจอ่ะ เราทำดีเราทำบุญอ่ะ นะครับ และการที่เราทำดีเราทำบุญอ่ะสิ่งตอบแทนที่เราจะเห็นได้ชัดเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะ ที่จะชี้วัดว่าคนทำดีอ่ะนะครับคนทำดีหรือคนตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีศรัทธาน่ะ นะครับมันจะตอบแทนออกมาในรูปแบบของความโชคดีดวงดีอาจารย์ชัดจึงเป็นคนที่บอกทุกคนเสมอว่าการที่เราจะโชคดีดวงดีเราต้องคิดถึงมันตลอดเวลาเราต้องเราต้องรู้สึกได้ว่าชีวิตเรามันโชคดี นะครับแล้วเราก็ต้องทำให้เราอะเข้าใกล้ความโชคดีดวงดีด้วย นะครับนี่ก็ คือมันตื่นเต้นเนาะตอนนี้ตื่นเต้นอยู่อย่างยังพูดไม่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 ได้ชัดไม่คือรั่วเรียบเรียงยากตอนนี้รั่วหน่อยเพราะว่า มันตื่นเต้นมากๆทุกคน หนึ่งหกนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด คือ มันได้ทุกมันได้ทุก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 อย่างเลยอ่ะไม่ว่าจะสามบนสองบนแล้วก็สองล่าง นะครับมันได้หมดเลยนะครับแล้ว มันทุกทุก ทุกทางทุกประตูเลยนะครับก็เลยดีใจมากตื่นเต้นนะครับการได้ตัวเองได้เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่เท่ากับให้แฟนเพจได้ ถ้าแฟนเพจได้นะครับอาจารย์ชัดจะยิ่งดีใจมากๆนะครับยิ่งแฟนเพจได้มากเท่าไหร่อาจารย์ชัดจะยิ่งดีใจมากๆและยิ่งใครได้มากอาจารย์ชัดยิ่งดีใจด้วย นะครับนะได้มากได้มากได้เล็กได้น้อยก็ขอให้ได้เนาะทุกคนเนาะขอให้เราได้ขอให้เรามีกำลังใจนะครับขอให้เราได้มีทุนในการสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเงินทองเราหลายๆช่องทางก็บางคนก็นะครับบางทีงานมันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับได้โชคได้ลาภมาพอจุนเจือบ้างอย่างน้อยช่วงนี้ค่าไฟขึ้นนะครับยังมีได้มาเป็นค่าไฟก็ยังดีนะครับได้มาช่วยค่าไฟเดือนนี้นะครับได้ค่าอาหารค่าข้าวนะครับค่าสิ่งของต่างๆที่เราต้องการและปรารถนาในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าได้โชคดีมากๆ พี่พิกุลบอกได้จ้าโอ้สาธุสาธุนะครับขอให้ได้อีกได้อีกเยอะๆขึ้นไปเลยนะครับได้อีกมากๆเลยนะครับนะได้อีกมากๆเยอะๆขึ้นไปเลยยินดีกับอาจารย์และแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับยินดีด้วยเช่นกันครับ มันตื่นเต้นมากๆครับวันนี้ ตื่นเต้นจริงๆ ขอบคุณครับอ่ะใคร ใครไม่ได้อาจารย์ชัดเองก็เอ่อ ไม่เป็นไรนะให้กำลังใจใครยังไม่ได้ให้กำลังใจส่วนใครที่ได้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ พี่บักมีน้อยบอกได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับพี่บักมีนะขอให้มีความสุขกับการได้โชคได้ลาภขอให้ได้ขอให้มีความสุขนะครับกับการได้เบิกทรัพย์ของเรามาใช้ นะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ชัดพูดเสมอว่าการเปิดบุญเบิกทรัพย์วันนี้ตอนเช้าอาจารย์ชัดก็โพสต์รูปขึ้นไปนะครับโพสต์รูปขอบารมีเจ้าปู่เจ้าย่านะครับเปิดบุญเบิกทรัพย์ให้กับทุกคนทุกท่าน มีความตั้งจิตตั้งใจดีนะครับในเรื่องของการอธิษฐานในเรื่องของการขอพรนะเพราะฉะนั้นแฟนเพจที่ติดตามนะครับติดตามอาจารย์ชาติอาจารย์เค สบายใจได้เลยในเรื่องของการทำพิธีทุกพิธีนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทำจริงแล้วก็ทำถึงแน่นอน นะครับเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามในแฟนเพจจะเห็นว่าโอ้โห ทำให้สามวันเลยนะครับนะทำให้สามวันด้วยกันเลย ยินดีค่ะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยคุณอัญชลีสาธุครับยินดีครับวันนี้อาจารย์เช่นะครับขอเก็บแรงไว้ไลฟ์คืนนี้นะครับอาจารย์เช่ไม่ได้มาลำนะครับแต่ขอเก็บแรงไว้คืนนี้อาจารย์เช่บอกว่า เก็บแรงไว้คืนนี้ไว้ให้แฟนเพจโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้แฟนเพจ ใครอยากได้ของราคาพิเศษใครอยากได้ของแจกค่ำคืนนี้นะครับอาจารย์เข้มาจัดให้นะครับจัดให้ค่ำคืนนี้เลย ติดตามอาจารย์มาห้าปีแล้วค่ะได้ตลอดมากน้อยแล้วแต่ดวงค่ะคุณก้อยครับขอบคุณครับ คุณก้อยขอบคุณมากๆเลยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณครับ ได้ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์โอ้ขอบคุณครับพี่สุภาพรหนูติดตามมานานแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆขอบคุณเช่นกันครับนะ ยินดีด้วยค่ะอาจารย์ยินดีกับทุกคนมากกว่าสิ่งที่อาจารย์ชัดอย่างที่บอกว่าการที่อาจารย์ชัดได้เนี่ยนะครับยังไม่ยินดีเท่ากับทุกคนได้เลย การที่เราเป็นสะพานบุญเนาะอาจารย์ชัดอาจารย์เคเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนแล้วเนี่ยทุกคนได้เนี่ยมันเป็นความสุขมากที่สุดเลยมันเป็นความสุขมากๆเลยนะครับที่ให้ทุกคนได้ และยิ่งได้โชคได้ลาภด้วยมันยิ่งเป็นความสุขที่เพิ่มพูนแล้วก็ มันอิ่มใจนะครับอิ่มใจ พี่พรที่คุณคุณพรที่บอกว่าคืนนี้เจอกันค่ะต้องแจกพระอีกค่ะปังมากอ่าแจกพระอาจารย์เคเขาจะแบบ ต้องตั้งใจไว้ว่าจะแจกก่อนออกนะครับก่อนออกยินดีกับทุกท่านค่ะได้ครบเลยค่ะวันนี้ นะครับดีใจกับทุกท่านที่โชคดีด้วยครับขอบคุณครับยินดียินดียินดีขอบคุณครับคุณจุธาภานะครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้โห น้ำ กำลังใจจากทุกคนนะครับมาแน่นหนาเลยนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวขอดูขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เลขธูปนะครับนะเข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแล้วก็ พี่พี่จิ๋วนะครับพี่จิ๋วกับคุณปอก็ไปจุดมาที่คำชะโนดนะครับก็ใกล้เคียงกับเรามากแล้วก็ของเขาก็มีหนึ่งหนึ่งหกเหมือนกันนะครับนั่นก็เมื่อคืนให้ดูกันให้ให้แฟนเพจได้ดูกันนะครับก็ปังปังมากๆเลยนะครับสำหรับผู้มีศรัทธาใน องค์ปู่องค์ย่าเนาะครับนะก็ขอให้ความปังเนี้ยนะครับปังต่อเนื่องไปตลอดเลยนะครับนะปังต่อเนื่องกันไปตลอดเลย มีค่า เอฟ ของแล้วค่ะ <laughs> คุณก้อยบอกมีค่า เอฟ ของแล้วค่ะขอบคุณครับ สวัสดีเจ้าอาจารย์ที่น่ารักทั้งสองขอบคุณเช่นกันครับเฮงเฮงปังปังเจ้าโอเคครับเฮงเฮงปังปังครับรอของแจกเย็นนี้กันค่ะโอเคของแจกวันนี้ค่ำคืนนี้มีแน่นอนนะครับพร้อมกับโปรโมชั่น ดีๆเด็ดๆนะครับ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับนะ แหมนะครับถ้ามาหนึ่งอะไรนะหนึ่งหกเจ็ดหรือว่า มาหนึ่งหกเจ็ดตรงๆนะครับจะได้มากกว่านี้นะแฟนเพจเนาะแต่ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ถือว่าเรายังได้กันนะครับยังได้กันยังได้ทั้งสองบนสองล่างได้ทั้งสามบนด้วยนะครับก็ โชคดีกันขอบคุณอาจารย์ทั้งสองขอบคุณเช่นกันครับได้บนล่างเลยขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณบางทีอ่านไม่หมดอ่านไม่ได้บางคำบางข้อความอ่านไม่ได้ขออภัยครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะนะครับ ตื้นตันนะครับตื้นตันแล้วก็เต็มใจดีใจมากนะครับเต็มใจดีดีใจมากนะครับวันนี้ทุกคนได้นะครับอาจารย์ชัดวันนี้มาพบเจอกับพวกเราพอประมาณก่อนนะครับนะมาแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนแล้วเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้อาจารย์ค้าดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับใครที่รอสินค้าแจกนะครับใครที่รอของแจกของโปรโมชั่นนะครับของ ดีๆเด็ดๆราคาโดนๆนะครับรวมถึงใครอยากร่วมพิธีนะครับใครอยากร่วมพิธีคำชะโนดนะครับใครยังไม่ได้ฝากดวงค่ำคืนนี้เราจะมีการปล่อยเพิ่มนะครับปล่อยเพิ่มเติมให้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมากๆเลย ได้ทั้งบน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันตื้นตันมากๆเลยครับตอนนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือดีใจมากๆดีใจจริงๆนะครับจากการที่ เป็น สะพานบุญให้กับพวกเราทุกคนแล้วมัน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 ได้โชคลาภได้ลาภเนาะ มัน พูดไม่ออกว่าเออครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ละงวดแต่ละงวดเนี่ยเวลาเราให้ให้แฟนเพจไปเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบและหลายปัจจัยมากๆในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับแต่สิ่งหนึ่งในนั้นคือนะครับการตั้งใจการทำความดีของอาจารย์ชาติอาจารย์เช่มันก็ให้เราได้เห็นกันว่าการที่อาจารย์ชาติอาจารย์เช่ทำทุกๆอย่างนะครับตั้งใจทำเพื่อแฟนเพจตั้งใจทำเพื่อทุกคนนะครับมันส่งผลแล้วมันส่งผลในในด้านของโชคลาภด้วยนะครับก็ดีใจจริงๆ ดูอาจารย์เมื่อคืนจนจบเลยขอบคุณมากๆเลยเจ้าขอบคุณครับได้สามตรงเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณเช่นกันครับ อยากฝากดวงอยากฝากดวงพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งครับอยากฝากดวงพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้ระบบมันจะดูดไหมเอ่ย เดี๋ยวอาจารย์ชัดโทรหาน้องสาวแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในระบบเราเปิดอยู่หรือเปล่าเอ่ย ฮัลโหลฮัลโหลน้องตุ๊กหนูอยู่ไหนคะ
ทำงาน
หนูหนูเปิดหน้าขายให้พี่หน่อยได้ไหมคะพี่ไลฟ์สดอยู่ เปิดเปิดหน้าขายให้มันดูดอะ
ได้ได้
ทั้งทั้งสี่เพจเลยนะ พี่จะให้เขาพิมพ์รอเรือเลขหนึ่ง
ได้
โอเค
เปิดคอมพี่ใช่ไหม
เอ่อ ได้ปะมีปะ หนูโทรไปให้หนูโทรไปให้เจนเจนหรืออิวเปิดได้ปะที่ที่ออฟฟิศกันละ อ่ะโอเคครับทุกคนสามารถพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งได้เลย รอเรือเลขหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูว่าระบบดูดไหมนะครับถ้าใครอยาก ใครที่ยังไม่ได้ฝากนะครับอยากฝากแต่ถ้าไม่ทันค่ำคืนนี้นะครับเราจะมีเปิดเพิ่ม ค่ำคืนนี้เราจะมีเปิดเพิ่มนะครับนะใครพิมพ์ไม่ทันหรือไม่ดูดทักไปหาแอดมิน นะครับพิมพ์ไม่ทันหรือไม่ดูดทักไปหาแอดมินนะครับ ไม่ทันหรือไม่ดูดทักไปหาแอดมินนะครับแล้วเราก็ ขอบคุณค่าหนึ่งหนึ่งหกขอบคุณเช่นกันครับ โอเคพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งครับไม่แน่ใจว่ารอเรือเลขหนึ่งจะดูดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ารอเรือเลขหนึ่งจะดูดหรือเปล่านะครับ อ่าชาชาพ่อกดผิดลูก อ่ะใครพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งแล้วดูดหรือเปล่า ถ้าไม่ทันหรือว่าไม่ดูดนะครับอาจารย์ชัดจะให้ให้ อ่า เอฟคืนนี้อีกทีนึงนะครับนะ ถ้าไม่ทันหรือระบบไม่ดูดนะพอดีอาจารย์ชัดไม่ได้เปิดหน้าขายตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าระบบจะดูดไหม ดูดนะโอเคดูดนะ ดูดอยู่นะครับอ่าดูดเปล่า ใครพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งแล้วดูดไหมครับ พี่สาวนีบอกว่าดูดนะ ระบบดูดไม่เอ่ย ดูดแล้วโอเค งั้นพิมพ์ได้เลยครับคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งได้เลยนะครับใครที่อยากฝากดวงนะครับสำหรับการไปคำชะโนดในวันนี้ เอาไม่ใช่วันนี้การไปคำชะโนดในวันเดือนนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นการทำพิธีนะครับที่ศาลเก่านะครับจะเป็นการทำพิธีที่ศาลเก่าเอาชื่อของคนที่ฝากดวงทั้งหมดเนี่ยนะไปทำพิธีที่ศาลเก่าก่อนนะครับแล้วก็ คืนของวันที่ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาตีสี่นะครับเป็นอาจารย์ชัดอาจารย์เข้เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการถวายบายศรีด้านในคำชะโนดนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ เขาไม่อนุญาตให้คนปกติทั่วไปที่เป็นการเข้าไปสักการะเนี่ยมันเป็นยามวิกาลเนาะก็เขาไม่ได้ให้อนุญาตให้เข้าไปแต่ด้วยความที่มันเป็นงานประจำปีมันเป็นงานประจำปีและเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปเปลี่ยนก่อน นะไปเปลี่ยนบายศรีก่อน อาจารย์ชาติอาจารย์เคก็จะเข้าไปเปลี่ยนบายศรีนะครับด้านในคำชะโนดซึ่งนะครับอาจารย์ชาติอาจารย์เคก็จะนำชื่อของพวกเราทุกคนเนี่ยไปตั้งจิตอธิษฐานนะครับฝากดวงกับปู่ฝากดวงกับพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาว่า ชื่อนะครับนามสกุลดวงเกิดของพวกเราทุกคนเนี่ย ขอฝากดวงเป็นลูกเป็นหลานนะครับเพื่อไปเปิดบุญนะครับมาต่อยอดบุญเบิกทรัพย์กันนะครับในด้าน ศาลด้านในคำชะโนดนะครับก็จะเอาชื่อของพวกเราทุกคนเนี่ยไปทำพิธีให้ทั้งหมดเลยนะครับ รหัสรอเรือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับใครใครที่ เอฟ แล้วไม่มีค่าไม่มีค่าส่งนะครับโอนแค่ร้อยเดียว ถ้าติดค่าส่งไปสี่สิบเก้าบาทไม่ต้องโอนค่าส่งนะครับโอนแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะโอนแค่หนึ่งร้อยบาทถ้าสองชุดก็โอนสองร้อยบาทไม่ต้องโอนสี่สิบเก้าบาทนะครับเพราะว่าถ้าเรา F ในในในไลฟ์แบบนี้แล้วเราไม่มีของ F อย่างอื่นด้วยเราจะ F แต่รหัสพิธีเนี่ยมันจะมีแค่รหัสพิธีอย่างเดียวแล้วไม่มีของส่งกลับ อาจารย์ชัดจะเอาชื่อของพวกเราพร้อมกับดวงของเราไปทำพิธีแล้วก็เอาเงินที่พวกเราได้ร่วมกันเนี่ยนะครับไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการทำพุ่มผ้าป่านะครับการไปขึ้นบายศรีนะครับการไปทำพิธีต่างๆนะครับให้กับพวกเราทุกคนอันนี้คือความตั้งใจของอาจารย์ชาติอาจารย์เคที่ไปทำให้แฟนเพจทุกคนนะครับนะ ปกติ เราทำพิธีกันเนี่ยนะครับก็จะมีของส่งกลับแต่รอบนี้จะไม่มีของส่งกลับเพราะว่าอาจารย์ชาติอาจารย์เคเนี่ยไป แค่สองคนนะครับแล้วก็จะมีพี่สองท่านไปไปไปด้วยก็จะเป็นแค่สี่คนสำหรับการไปรอบนี้นะครับแล้วก็การไปทำรอบนี้เนี่ยนะครับเราก็ตั้งใจว่าไปทำทั้งหมดสามวันเลยนะครับวันแรกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเราจะไปทำที่ศาลเก่าก่อนนะครับเอาชื่อของท่านไปทำอธิษฐานศาลเก่านะครับอธิษฐานที่ศาลเก่าไปสร้างบุญที่ศาลเก่าวันที่ยี่สิบสองนะครับไปทำพิธี ฝากดวงกับปู่กับย่านะครับด้านในคำชะโนดวันที่ยี่สิบสามนะครับเราจะเบิกทรัพย์นะครับนะณด้านนอกนะครับสำหรับการทำพิธีโต๊ะใหญ่บวงสรวงนะครับนะก็จะมีน้องมะปรางนะครับมิสแกรนด์ไปรำบวงสรวงด้วยนะครับนะสำหรับวันที่ยี่สิบสามเนี่ย อาจารย์ชัดอาจารย์เคเนี่ยเป็นเจ้าภาพให้กับน้องมะปรางนะครับที่ไปรำบวงสรวงนะครับซึ่งก็ร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันน้องมะปรางก็มารำนะครับมารำแก้บนด้วยนะครับรำแก้บนในเรื่องของการประกวดมิสแกรนด์นะครับนะส่วนอาจารย์ชาติอาจารย์เคเป็นสปอนเซอร์นะครับมิสแกรนด์สระบุรีก็ support นะครับในเรื่องของการรำนะครับเรื่องโต๊ะพิธีบวงสรวงนะครับก็ใคร อยากฝากดวงนะครับก็พิมพ์รอเรือเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีกันในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ยินดีครับยินดีกับทุกคนทุกท่านเลยนะครับอ่ะทุกคนพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนาะพิมพ์เรียบร้อยไหมเอ่ย รอเรือเลขหนึ่งรอเรือเลขหนึ่งใครที่ฝากแล้วนะครับก็ อ่าเรียกถ้าโอนเรียบร้อยแล้วน้องจัดการให้แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ฝากอยากฝากเพิ่มพิมพ์รอเรือเลขหนึ่งนะครับนะหนึ่งร้อยบาท โอเคนะครับส่วน ส่วนถ้า ซี เอฟ สินค้าต่างๆนะครับสินค้าตัวตัวอื่นๆนะครับค่ำคืนนี้นะค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้อาจารย์เคจะมาเปิดให้ อาจารย์เคจะมาเปิดไลฟ์ให้สำหรับค่ำคืนนี้ อ่า รอกลางคืนจ้าโอเคครับรอรอกลางคืนก็ได้ครับใครรอ เอฟ คืนนี้ก็ได้ อ่ะโอเคครับยินดียินดียินดีนะครับขอบคุณค่ำคืนนี้เจอกันนะครับสำหรับไลฟ์สดค่ำคืนนี้เดี๋ยวอาจารย์ชัดนะครับขออนุญาตไปตรวจลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะได้เตรียมนะครับในเรื่องของการสต็อกนะครับสต็อกของที่จะจัดให้ค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงเดี๋ยวเช็คหมี่กรอบก่อนนะครับเช็คหมี่กรอบก่อนว่าเพิ่มเติมได้เท่าไหร่เผื่อแฟนเพจท่านไหนอยากได้หมี่กรอบในในแบบว่าจำนวนเยอะๆนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวเช็คของบางรายการสำหรับของบางบริษัทก่อนว่า ได้ราคาพิเศษไหมนะครับนะอ่ะทุกคน เดี๋ยวค่ำคืนนี้เจอกันนะครับนะค่ำคืนนี้เจอกันสำหรับไลฟ์นี้นะครับยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ